มันแล้วแต่ร่างกายแต่ละ
อืมเขาบอกว่าแล้วแต่ร่างกายแต่ละคน
งั้นฉันต้องฟิตร่างกายก่อน
กินผลไม้เยอะๆกินผักกินผลไม้เยอะ
สวัสดีค่ะ ร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะ เจอกันเวลาเดิมเนาะ สิบโมงครึ่งนะคะ แต่วันนี้อาจจะเลทนิดนึงเนาะ แม่ค้าต้องตั้งกล้องสองตัวนะคะ
ๆเดี๋ยวหนูไป ปิดเพลงก่อน
วันนี้อ่าช่วงนี้เราจะเป็นไลฟ์สด เพิ่มอีกช่องทางก็คือทาง YouTube นะคะ ลูกค้าแม่ค้าก็เลยต้องตั้งกล้องทั้งสองตัวเนาะ ใช้เวลานิดนึง อ่า ยังไม่ค่อยคล่องกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็ ลองทำกันไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้นะแม่ค้าจะมารีวิวเป็นกังไสจีนให้นะคะ เอาแบบสวยๆน่ารักน่ารักเนาะ
อยากมี
เอาไว้ไป
สาระ
ประดับสร้อยแขนเนาะ หรือว่าสร้อยคอกันนะคะ
อันนี้อะไร เอ บีซี
เอาไปขั้นหินก็ได้นะคะลูกค้า ถ้ามันเป็นกังไสเนี่ยมันจะไม่ลอกแล้วนะ มันจะเป็นสีเนี้ยมันอาจแต่อาจสีอาจจะจืดลงบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ดำไม่ลอกแล้วนะคะ แนะนำนะคะแม่ค้าก็แนะนำเป็นพวกกังไสดีกว่าเนาะ ถ้าจะเอาไปขั้นหินนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูในแต่ละแบบเนาะว่าอ่า มีแบบอะไรบ้างแล้วก็ ราคาเท่าไหร่ต่อชิ้นนะคะ เริ่มจากกลมนี่เลยเนาะ แบบกลม อันนี้จะเป็นเม็ดไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นแบบแรกนะคะลูกค้า แบบกลมนะคะ แบบกลมแบบแรกนะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะตกชิ้นละสี่สิบบาทนะคะลูกค้า แบบนี้นะคะ ชิ้นละสี่สิบบาทต่อหนึ่งชิ้นนะ สีเขียวนะคะ อ่า เดี๋ยวดูลายต่อไปเนาะ อันนี้จะเป็นลายใกล้ๆเคียงกันกับเมื่อกี้นะคะ แต่เป็นอีกสีหนึ่งเนาะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ อันละสี่สิบบาทเลยนะคะลูกค้า แต่เอาไปซื้อแบบนี้ไปแล้วคุ้มนะคะ มันไม่ลอกไม่ดำแล้วนะคะ แนะนำแบบนี้เลย ต่อไปเป็นสีฟ้านะคะ
พี่จวงไม่ลองไม่ดำ อืม
เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ
เงาสี
แล้วก็มีสีเขียวตองนะคะ เขียวอ่อนแบบนี้นะ จะเรียกเป็นเขียวตองก็ได้หรือเป็นสีเขียวอ่อนก็ได้นะคะ เขียวตองก็ได้ เขียวอ่อนก็ได้นะ แบบนี้ชิ้นละสี่สิบบาทนะจ๊ะ สีสุดท้ายนะคะ เป็นสีดำ สีสุดท้ายเป็นสีดำนะคะ
อืมไม่ใส่ลูกอะไร
สีดำนะคะลูกค้า ราคาต่อเม็ดสี่สิบบาทนะคะ
อ๋อนี่เหรอ จ้ะ
อ้าว เดี๋ยวลายต่อไปเนาะ ลายต่อไปเดี๋ยวแม่ค้าให้ดูเป็น ลายเล็กๆนะคะ ลูกค้า แต่จะเป็นดอกไม้เนาะ อ่า อันนี้จะชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ สิบห้าบาทลายดอกนะคะ จะมีสีเขียวนะคะ อันละสิบห้าบาทเลยนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ มันอาจจะ ช้าๆเบอร์ๆนิดนึงนะคะ ลูกค้าเพราะว่าแม่ค้าอ่าไลฟ์สองกล้องนะคะ จะเป็นกล้องของ Facebook หนึ่งช่องทางเนาะแล้วก็อีกช่องทางก็จะเป็นช่องทาง YouTube นะคะแม่ค้าต้องไลฟ์สองกล้องเนาะ มันจะมีเบอร์บ้างไม่ชัดบ้างนะคะ อาจจะเป็นแบบมันไม่ค่อยจับภาพเนาะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ สีแดงเม็ดละสิบห้าบาทนะคะ สีต่อไปเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ลูกค้า มันจะเป็นม่วงช้ำๆนะคะ เป็นม่วงเปลือกมังคุดช้ำๆนะ สีถัดไปเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ สีฟ้าอ่อนนะคะ แบบนี้ชิ้นละสิบห้าบาทเนาะลูกค้า สิบห้าบาทเลยนะคะ ถัดไปเป็นสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็มีสีอะไรอีก สีโอรสค่ะ สีโอรส ชมพูโอรสนะคะ แล้วก็มีสีขาวค่ะ
คุณครับพี่ชายอ่ะ นี่ครับ สามสองบาท
ถัดไปนะคะจะเป็น ลาย กลมนะคะ กลมมันจะเป็นสีทองเนาะแต่ว่าด้านในมันจะต่างสีกันนะคะ ลูกค้า อ่า อย่างเช่นสีนี้นะคะ มันจะเป็น สีโอรสนะคะ ด้านในวงกลมจะเป็นสีโอรสเนาะ แบบนี้นะคะ แต่ดอก ฐานจะเป็นสีทองเนาะ แล้วก็ด้านในจะเป็นสีโอรสนะคะ แบบนี้อันละยี่สิบบาทนะคะ
ยิ่งกว่าจัมโบ้ อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็มีสีเขียวนะคะ ลูกค้า
พี่จุ๋มประตูมาแล้ว
มีสีเขียวด้วยนะ สีสวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้า ด้านในเป็นสีเขียวนะคะ
แปด
ต่อไปด้านในจะเป็นสีแดงนะคะ
โอเคครับผม
อันนี้แม่ค้าถ่ายจากของจริงหน้าร้านเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนมีคำถามเนาะ สอบถามหน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะ เราให้ดูของสดๆหน้าร้านเลยนะคะ ให้ดูชัดๆกันไปเลยเนาะ แบบนี้นะคะ อันนี้อันละยี่สิบบาทนะ เอาไปประดับเป็นสร้อยแขนนะคะ ลูกค้าเป็นตัวขั้นหิน ขั้นสร้อยแขน อ่า ที่เราร้อยเป็นน่ารักน่ารักเนาะ เอาไปตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ
หนา
สีดำเนาะ
นาโนนะ หนาขนาดนี้นะ
แล้วก็มีสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำเงิน
ของที่ซื้อนะ เรือคือมัน แต่ชุดที่แต่ก่อนที่เขาซื้อกันดี ที่ซื้อนะหนาขนาด
สีบานเย็นสดใสหกสิบสองหกสิบแปดสีม่วงสดใสแบบรู้หกสิบสองหกสิบแปด
แล้วก็มีสีฟ้านะคะ
เอาไงเดียวเอาธรรมดาก่อนเนาะ อันนี้เรื่องมาก่อน ก็ได้เลย อันไหนยังหน้าไหนยังไง เปลือกหอย
มันจะมีรูปตุ่มให้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
อ๋อไม่มีอ่ะ
นี่ หลังเนี่ยดูแล้วก็ไปเปลี่ยนเลย ข้างหน้า
อ๋อถ้าหลังมันจะเป็นรูป
อ่าใช่
ต้องเอาต้องเอา
ต้นมา ฮะ
ต่อไปเนาะ ต่อไปจะเป็นลายผีเสื้อนะคะ ลายผีเสื้อเนาะ ผีเสื้อมีสีอะไรบ้าง สีแรกเป็นสีชมพูโอรสนะคะ สีแรกเป็นชมพูโอรสนะ แบบนี้ชิ้นละสิบบาทนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นผีเสื้อแบบนี้นะคะ ชิ้นละสิบบาทเลย ถ้าไซส์เล็กลงราคามันก็จะถูกลงนิดนึง แต่ว่าไซส์มันก็จะไม่ต่างกันมากนะคะ ลูกค้ามันจะอยู่ที่แบบอีกทีนึงอะค่ะ แบบไหนมาถูกมาแพงไหมคะ ก็ขายตาม อ่า บวกเพิ่มนิดนึงเนาะ ก็จะได้เป็นราคาขายนะคะ ดอกเมื่อกี้ก็มาแพงกว่าตัวผีเสื้อนี้หน่อยนึงเนาะ ก็เลยต้องขาย สิบห้าบาท ยี่สิบบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นผีเสื้อแบบนี้ก็ตัวละสิบบาทไปเลย สีแดงนะคะ ผีเสื้อสีแดง มีสีเขียวตองด้วยนะคะ นี่เป็นเขียวตองนะคะ สิบบาทเลย ลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะ แม่ค้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าหน่อยนะคะ เผื่อลูกค้าท่านอื่นๆกำลังมองหาแบบ ที่แม่ค้ากำลังไลฟ์ตอนนี้เนาะ จะได้เข้ามาชมพร้อมๆกันนะคะ นี่เป็นสีเขียวตองนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีสีขาวด้วย
ว่าเรียบร้อย มันไม่มี
นี่เป็นสีขาวนะคะ ชิ้นละสิบบาทเลยนะคะ แล้วก็มีสี ฟ้า ฟ้านะคะลูกค้า ฟ้าลายผีเสื้อนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถทักเพจนะคะ ทัก ไลน์ แอดของทางร้านหรือว่าสั่งผ่านหน้าเว็บไซต์ของทางร้านได้นะคะ เรามีหลายช่องทางในการสั่งซื้อนะคะ ลูกค้า ลูกค้าไม่ค่อยสะดวกก็สามารถแอดไลน์เนาะง่ายๆนะคะ ทักคุยกับแม่ค้าก่อนได้นะคะ ต่อไปสีน้ำเงินค่ะ ลูกค้าเป็น ผีเสื้อสีน้ำเงินนะคะ ชิ้นละสิบบาทกันเลยค่ะ เอาไปประดับตกแต่งสร้อยแขนสร้อยคอนะคะ ให้ดูดีให้สวยงามขึ้นเนาะ ต่อไปเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ให้ดูชัดๆ ให้เห็นกันชัดๆเลยเนาะ สีเขียวเข้ม โอเค ครบแล้วนะคะ ถ้าเป็นลายผีเสื้อเนาะ ก็จะมีสีชมพู สีแดงนะคะ สีเขียวตอง สีขาว สีฟ้านะคะ แล้วก็น้ำเงิน แล้วก็เขียวเข้มนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูอีกแบบหนึ่งเนาะ จะเป็นลายช้างนะคะ ลายช้างมีสีอะไรบ้างนะคะ ลายช้างมีสีแดงนะคะ ลูกค้า ลายช้างจะมีสีแดง ช้างแบบนี้ตัวละยี่สิบบาทนะคะ ถ้าเป็นลายช้างนะคะ ตัวละยี่สิบบาท สีแดงนะคะ มีสีแดง สีแรกนะคะ ถัดไปจะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้า ช้างสีฟ้าแบบนี้นะ ตัวละยี่สิบบาทเลยนะคะ ลูกค้า มีสีน้ำตาลนะคะ เป็นกังไสจีนเลยนะคะ ลูกค้าเอาไว้ประดับ ประดับ อ่า สร้อยแขนสร้อยคอเนาะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากเอาไปแต่งชุดแต่งเครื่องประดับ อ่า เป็นเสื้อเมืองเป็นอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ มันจะมีรูไว้สำหรับเย็บอยู่นะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นช้างสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีช้างสีเขียวเข้มด้วย ช้างสีเขียวเข้มนะคะ มีช้างสีอะไรอีก สีน้ำเงินนะคะ ลูกค้า สีน้ำเงินเข้มนะคะ ช้างเอาไปประดับกันเลยนะ ยี่สิบบาทเองนะคะ สีชมพูโอรสนะคะ ชมพูโอรส แม่ค้าพยายามให้ดูทุกสีเนาะ ให้ดูแบบชัดๆนะคะ ลูกค้า เผื่อลูกค้าสนใจจะได้เห็นลายชัดๆเนาะ ใกล้ๆ หน้าเว็บอาจจะมีทุกสีก็จริงแต่มันอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูแบบชัดๆกันเลยนะคะ สีสุดท้ายเป็น อ๋อ ไม่ใช่สิ อันนี้หลงเหลือจากผีเสื้อนะคะ ลูกค้า ผีเสื้อที่ตัวละสิบบาทนะ สีม่วง ม่วงเปลือกมังคุดที่เป็น อันนี้จะเป็นผีเสื้อนะคะ ม่วงเปลือกมังคุดผีเสื้อสิบบาท
เขียน มีแต่ มีแต่เสียงตังขนมทั้งนั้นเลยนะคะ กินขนม
แล้วก็สีสุดท้ายเป็นสีทอง เป็นผีเสื้อสีทองนะคะ โอเค ต่อไปนะ เดี๋ยวจะเป็นทรงกลมนะคะ ลูกค้าเผื่อลูกค้าเอาไปคั่นหินกันเนาะ ว่าทรงกลมมันจะมีสีอะไรบ้างนะคะ สีทองจะมีสี เอ้ยไม่ใช่ ทรงกลมนะคะ ลูกค้า สีแรกจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ
แล้ว TikTok อะ ไม่ไม่ถ่ายลงแล้วเหรอ
เขียวเข้มนะคะ ทรงกลมขนาด แปด มิลนะคะ ลูกค้า แบบนี้เม็ดละ สิบบาทเลยนะคะ ไปคั่นกันนะ ถ้าลูกค้าซื้อ สิบ ชิ้นขึ้นไปก็จะ อ่า มันก็จะ มีราคาส่งอยู่นะคะ
ไม่เห็นแล้วใช่ไหม
ต่อไปเป็นสีทอง สีทอง เม็ดละสิบบาทขนาดแปดมิลนะคะ
ไปไหน ไปดิ ไม่เอา
มีสีฟ้านะคะ
จะเป็นลม
แล้วก็มีสีดำ
จะเป็นลม
มีแดงนะคะ สีแดงก็มีนะ
มันเป็นเพราะอากาศด้วยเนี่ย ที่ทำให้คนเป็นลมแล้วดับอ่ะ มันเนี่ย เป็นเพราะอากาศ ยิ่งคนแก่เนาะ มีไหนนะ
มีสีน้ำเงินด้วยนะคะ
อืมที่ลงอย่างเงี้ยพองไปแยะพอง เสร็จแล้วเหรอ
น้ำเงิน เม็ดละสิบบาทเลยนะคะ ขนาดแปดมิล
เดี๋ยวแล้วเนี่ยเดี๋ยว
สีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ
ขึ้นไปก่อนหน้านี้คือฉันได้ไม่เสร็จกับคุณครู ลงมาที่หนึ่งจะได้
สีสุดท้ายเป็นสีขาวนะคะ น่า ก็คร่าวๆกันเนาะจะเป็นกังไสจีนนะคะ หลายๆแบบนะคะ มีทั้งแบบกลมลายช้างผีเสื้อนะคะ แล้วก็เม็ดเม็ดขั้นแบบกลมด้วยนะคะ ราคาก็แตกต่างกันไปนะคะ ลูกค้ามีตั้งแต่ สี่สิบบาท สิบห้าบาท ยี่สิบบาท แล้วก็เม็ดละสิบบาทนะคะ แม่ค้าก็รีวิวให้ชมไปแล้วเนาะว่ามีสีอะไรกันบ้างนะคะ ลายประมาณไหนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามร้านลูกปัดกาดหลวงด้วยนะคะ เรารีวิวสินค้าให้ชมกันทุกวันนะคะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันเนาะ ยังไงลูกค้าที่ดูทาง YouTube หรือว่าทางแฟนเพจของทางร้านนะคะ สนใจถ้าอยู่เชียงใหม่ก็เข้ามาหน้าร้านได้นะคะ ถ้าสนใจพาอาอยู่ต่างจังหวัดเนาะเราจะส่งให้ทุกวันนะคะ ลูกค้าอ่าฝากด้วยนะคะ ฝากอ่ามันจะมีทั้ง ไลน์ แอดทางเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะ ทักเข้ามากันได้เนาะ สะดวกทางไหนก็ทักมาได้เลยนะคะอ่าวันนี้ก็คร่าวๆแบบนี้ไปก่อนเนาะยังไงก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามกันไว้ด้วยเนาะเผื่อเรามีรีวิวหรือว่ามีโปรดีๆเข้ามารีวิวกันให้นะคะ หรือว่าไลฟ์สด ลดราคาสินค้าอะไรแบบนี้นะคะ เผื่อจะมีโปรบ้างนะคะ ติดตามกันไว้หน่อยเนาะฝากร้านลูกปัดกาดหลวงไว้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ จบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนเนาะเรามาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เวลาเดิมเนาะประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ